เซียนขโมยครับจากเมียนมาครับโอ้ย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 อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ ผลงานของเซียนขโมยครับเซียนเหียจากเมียนมาครับ ได้โอ้ได้เยอะได้เยอะ หมานกว่าน้องน้องนั่นหมาน นี่ครับเจอกันครับ พี่น้อง เซียนแหเพื่อนบ้านอีกแล้วครับเพื่อนบ้านขโมย มามานี่ตรงนี้ว่างนี่ ลงเลย วันนั้นได้ ได้เยอะไหมวันนั้นน่ะ เอาเลยลงเลยนี่ โอ้ฟังบรูเรื่อง <laughs> ฟังบรูเรื่อง <laughs> ฟังบรูเรื่องพี่น้อง <laughs> อ่ะลงไปด้วยกันเนี่ย ฟังรู้เรื่องมั้เนาะ <laughs> บอก บอกเราเพิ่นฟังบรูเรื่อง นี่นี่นี่ลงไปนี่นี่ สองคนสองคนนี่สองคน ลงไปเลย โอ้ โอ้ มาน้ำกันหกคนในบางตรง ครับ พี่น้องเพื่อนบ้านครับ พี่น้องเพื่อนบ้าน ฟังกันบอกกันบ่รู้เรื่องรู้เรื่องเป็นผังครับนะพี่น้องเอ้ย เอาเอา ขโมยห้าวเลยห้าวเลยขโมย ห้าวเลยห้าวเลย ฟังรู้เรื่องบ่เนาะ ดูเหียฟังพี่น้องเหียฟังเหียฟัง
มีทางเหมือนพอมันก็ท่ายกกันนะเพิ่นว่าเพียงปลาข้าวว่าซั่น
ผู้ใดสิมันโอ้โหโอ้ปลาโดต้นเนี่ยปลาโดต้นน่ะนะ ปลาโดขึ้นแล้วปลาโดขึ้นแล้วท่านน่ะได้ไหมได้ไหมโอ้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งปลาตะเพียน โอ้ตะเพียนตัวใหญ่เลยโอ้คุ้มมันเดี๋ยววะ โอ้ตะเพียนตัวใหญ่เลย มัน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  นี่ปลาอะไร โอ้โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อืมสุดยอดสุดยอด มาแล้วมาแล้วเยี่ยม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  มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับดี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  เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
พอผู้ซอยอยู่ทาง
เสียนขโมยครับจากเมียนมาครับโอ้ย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 อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ <laughs> อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
ป่าน้ำเพิ่นบ่ บ่ลงป่านะแต่มาทางของด้วยการเนี่ยพอผู้ซอยแจ้งนะครับ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเอาป่ามาสั่งหลายแล้ว
จับแน่นเลยจับแน่นเลย อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะมันแรงมันแรง
ว่าผู้ใดสิได้หลายโลกก็กัน ป่าป่าหนูนั่นน่ะสี่กิโลกว่า ตอนนั้นผมว่าว่าเนี่ยทำงานพลเอกประยุทธ์ปล่อยมากที่
โอ้เอาเรียบร้อยแล้วโอ้มือบาดเลย มันมันมัน ได้สองตัวเลยตัวใหญ่โอ้สองตัวแล้วตัวใหญ่ ผลงานของเซียนขมอยครับเซียนแหจากเมียนมาครับ
ไม่ความสะดวกให้กับเจ้า
ได้โอ้ได้เยอะได้เยอะ
ให้เขาเห็นใจกันหากินน้ำกัน
มันกว่าน้องน้องนั่นมันกว่าน้องน้อย มันกว่าเออมันกว่าได้เยอะกว่า
มันมาน้ำกันนี่ละ
เซียนแหขมอยครับบัตรละร้อยสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
รอพี่รอน้องนะครับ
เออ
มีปลามาขาย
เซียนแหจากเมียนมา
ถามแล้วว่าปลาใส่อยู่โลละสี่สิบบาท
เออ
ก็จะออกมาขายกัน
คอยฟังเจ้าบ่รู้เรื่องดอก
<laughs>